มิว นิษฐาไฮโซเชน บินไกลถึงฝรั่งเศส ก่อนแจงท้องสอง เตรียมข่าวดีแจงท้องสอง มิว นิษฐาไฮโซเชน บินไกลถึงฝรั่งเศส ก่อนแจงท้องสอง เป็นทริปเที่ยวฝรั่งเศสสุดแฮปปี้เลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวคนดัง มิว นิษฐาที่ได้ควงสามีนักธุรกิจ เชน ธราพุทธ คูณหาเปรมกิจ ไปฮันนีมูนกันแบบ2ต่อ2 และฝากลูกสาว น้องมารินไว้กับคุณตาคุณยาย ล่าสุดมิวได้ออกมาเผยทริปนี้เป็นทริปฮันนีมูนครั้งแรก เพราะหลังจากแต่งงานก็มีโควิด และก็มีลูกเลย ส่วนตัวก็ลุ้นเรื่องลูกคนที่2เหมือนกัน เราไม่อยากให้ลูกอายุห่างกันเยอะ อยากให้ลูกเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องและเป็นเพื่อนกัน ลูกคนที่2เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เอาเป็นว่ามารอรุ้นทายาทพันล้านคนที่2ไปพร้อมๆกับมิวกันค่ะ